เรามาไล่มาตรการต่อนะครับ เป็นเรื่องระบบปรับอากาศนะครับ อีกกลุ่มมาตรการหนึ่งเขาก็จะว่าด้วยเรื่องการแบ่งพื้นที่ให้เหมาะสมอะไรเงี้ยนะ ก็คือเรื่องเหมือนจัดโซนจัดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะได้เลือกระบบปรับอากาศมาลงให้มัน ให้มัน เหมาะสมนะครับ ก็ concept จะคล้ายๆกับเมื่อกี้แหละ ตัวอย่างเช่น เอ่ออย่างอันนี้สมมุติถ้าเรามองอันนี้เป็นอาคารสำนักงานเนาะ นะครับ โดยส่วนใหญ่เวลาเขาจัดพื้นที่ของอาคารสำนักงานเนี่ยเขาก็อาจจะจัดแบบนี้ มองมองภาพว่าข้างในนี้ครับ มันอาจจะมีพื้นที่ตรงกลางที่เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็น เป็น Open Office อะนึกภาพออกไหมตรงที่ตรงกลางนี่มันจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ แล้วก็มีพวก แผงกั้นอะที่เขาเรียกว่า cubicle อะไอตัว ตัวฉากกั้นอะเนาะมากั้นกั้นเป็นล็อกๆว่าเออนี่โต๊ะทำงานของใครอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงส่วนที่เป็น Open Office เนี่ย มันก็อาจจะจ่ายด้วยระบบส่วนกลางนะครับ ก็คือใช้ระบบ Central System นะครับ เพราะว่า บรรดาคนที่นั่งทำงานอยู่ในคอกเนี่ย ก็เข้างานเป็นเวลาออกงานเป็นเวลาใช่ไหมนึกออกไหมครับ แต่ว่าบรรดาริมหน้าต่างพวกนี้ครับริมหน้าต่างพวกนี้ริมหน้าต่างพวกนี้วิวสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ย่อมถูกจองโดยผู้บริหารกับใช้เป็นห้องประชุมใช่ไหม แบบที่เราคุยก่อนหน้านี้ครับ ก็ พวกห้องประชุมหรือว่าห้องผู้บริหารเนี่ย มันอาจจะ เอ่อเข้าออกไม่เป็นเวลานะครับ เพราะฉะนั้น เราอาจจะเลือกเอา split type มาใส่ก็ได้นะครับ มันก็เป็นไปได้ทั้งๆที่ประสิทธิภาพพลังงานมันแย่กว่าระบบรวมศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเพื่อความเหมาะสมเนี่ยเราก็อาจจะต้องจัดโซนแบบนั้นนะครับ หรือถ้าเขาจะมองว่าเป็นแบบสมมุติถ้าชั้นนี้ทั้งชั้นเนี่ยเป็น Open Office ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีการกันไว้เป็นห้อง ห้องผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเวลาเราเดินหัวจ่ายลมแอร์บางทีเราอาจจะต้องเดินตามแนวริมอาคารเนี่ยให้มันถี่กว่าช่วงตรงกลางเพราะว่า ช่วงริมมันก็โดนโหลดมากกว่าชาวบ้านเขาใช่ไหมล่ะ แสงอาทิตย์ทะลุหน้าหน้าต่างก็เข้ามาตรงนี้แหละที่จะร้อนกว่าชาวบ้านเขาอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันอาจจะต้อง เอ่อใช้หัวจ่ายลมที่มันถี่กว่าช่วงตรงกลางห้องเอ้ยตรงกลางชั้นอะไรแบบนี้นะครับก็ก็เป็นไปได้นะ ในในของฝรั่งเองเนี่ยมันจะมีหลักการแบ่งโซนแบบที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นการแบ่งห้าโซนด้วยซ้ำไปนะคือ เขาจะมองอย่างนี้เขาจะมองตรงนี้นะครับโอ้ยวาดไม่ค่อยดีนี่วาดในคอม ใช้เมาส์อันนี้ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น central zone นะครับแล้วเขาจะแบ่งโซนริมอ่ะอันนี้มอง มองภาพว่าผมลากเส้นวิ่งเข้าหาทะแยงมุมนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็นว่ามันเป็นห้าโซนใช่ไหมอีตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นโซนที่เป็น central zone นะครับ ส่วนโซนสี่โซนที่วิ่งอยู่รอบๆเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น perimeter zone นะครับ คำว่า perimeter ก็แปลว่าเส้นรอบรูปใช่ไหมล่ะนะ ก็ ก็เนี่ยหลักการอันนึงที่เขา ทำกันนะครับในพื้นที่ขนาดใหญ่ก็จะแบ่งเป็น มันก็จะมีหลักการแบ่งเป็นห้าโซนนะครับเขาเรียกว่าเป็น five zone model อะไรประมาณนี้นะ ก็เล่าให้ฟังว่ามันอาจจะต้องมองแบบนี้ไอโซนที่เป็น perimeter zone นะครับโซนที่เป็นเส้นรอบวงสี่โซนเนี้ย มันก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องจ่าย ลมเย็นให้มันมากกว่าตรงกลางอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สมมุติว่า สมมุติว่า คือตามเข็มทิศเนี่ยนะที่เขาพูดเนี่ย ตรงนี้มันเป็นด้านใต้ใช่ไหมแต่ว่าผมลองลองปรับดูนะ ว่า เอ่อ ถ้าถ้าเราให้ทิศนี้เป็นทิศเหนือนะครับถ้าเราชี้ทางนี้เป็นทิศเหนือนะ อย่างตามอย่างบ้านเราเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ อยู่ซีกโลกเหนือนะครับ เอ่อเวลาส่วนใหญ่ของปีเนี่ยพระอาทิตย์มันจะอ้อมทางใต้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดห้องตรงนี้นะครับห้องในในโซนทิศใต้เราอะ ถ้ามันเป็นห้องแบบ ห้องที่ไม่ต้องปรับอากาศอะมันก็จะเป็นการออกแบบ พื้นที่ที่ดีที่เหมาะสมอะคือเช่น พวกห้องน้ำ ห้องเก็บของ เอ่อ โถงบันไดอะไรเงี้ยนะครับโถงลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจัดมาอยู่ในโซนทางใต้เนี่ยก็จะเหมาะสมนะครับแล้วก็โซนปรับอากาศก็เป็นโซนก้อนทางเหนือทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อที่ว่า เอ่อทางใต้เนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องเป็นเป็นแอร์ไงใช่ไหมมันก็ไม่เปลืองนะครับเพราะว่าด้านใต้เนี่ยรับโหลดมากสุดใช่ไหม แล้วก็แถมเรายังได้โซนทางใต้ที่ไม่ปรับอากาศเนี่ยเหมือนเป็น buffer zone อ่ะเหมือนเป็นเป็นรัดกันชนอ่ะนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ความร้อนวิ่งเข้ามาในโซนที่ปรับอากาศเยอะขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนกันชนอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีเนี่ยเรื่องพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ หรือว่า หรือว่าที่เราเห็น ที่เราเห็นเขาเขียนตรงนี้ว่าเป็นทิศใต้เนี่ยนะครับ ก็ ลักษณะการวางอาคารเนี่ยเขาวิเขาคำนวณกันหรือว่าเขาทำ simulation กันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ่อเขายืนยันตรงกันหมดว่าถ้าอาคารมันเป็นทรงยาวแบบนี้นะคือมีด้านสั้นด้านกว้างนี้แล้วก็ด้านยาวแบบนี้นะครับ วิธีการวางอาคารที่ คำนวณแล้ว ได้ โหลดน้อยที่สุดอะคือมีภาระปรับอากาศน้อยที่สุดเนี่ยก็คือการวางยาวแบบ ขวางตะวันออกตะวันตกแบบนี้นะครับ เนาะ แล้วก็นี่ก็เห็นนะเขาเอาต้นมงต้นไม้มาบังเงาด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันโหลดช่วงเช้าด้านตะวันออกแล้วก็ป้องกันโหลด ช่วงบ่ายด้านตะวันตกด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนด้านใต้สมมุติถ้าเราเป็นซีกโลกเหนือเนี่ยด้านใต้เนี่ยเราควรจะเก็บเอาไว้ไม่ให้ ไม่ให้เป็นโซนที่ต้องปรับอากาศเยอะนะครับและจริงๆถ้าเกิดเราจะเจาะหน้าต่างเพื่อให้แสงสว่างอ่ะเราควรจะทำกับทิศเหนือเป็นหลักอะไรเงี้ยเพราะว่า เพราะว่าความร้อนจะเข้าน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะด้านใต้เราก็พยายามให้มันเป็นโซนที่ไม่ต้องปรับอากาศอะไรเงี้ยนะครับแต่อย่างอันนี้เขาก็เนี่ยติดกันสาดติดบังแดดอะไรแบบนี้เอาไว้นะครับก็ช่วยลดโหลดได้ โอเคนะครับ พอได้ไหมก็ก็เนี่ยครับคือมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดอะแต่ว่าให้เข้าใจว่าประเด็นในการพยายามหามาตรการ อนุรักษ์พลังงานของระบบปรับอากาศเนี่ยสาระอันหนึ่งก็คือเรื่อง การจัดโซนกับการลดภาระปรับอากาศ นะครับไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหนก็ตามเนาะ อันนี้จะเป็นอีก concept หนึ่งนะครับเป็นเรื่อง thermal storage นะครับ อันนี้จริงๆมันจะเล่นกับค่าไฟนะครับ มาตรการนี้ไม่ ไม่ช่วยเรื่องประหยัดพลังงาน แต่ช่วยประหยัดค่าไฟนะครับประหยัดเงิน เพราะว่ามันเล่นกับ มันเล่นกับค่าไฟนะครับคือ ถ้าเราพอจะเคยรู้เรื่องอัตราค่าไฟมาบ้างเนี่ย ถ้าเป็นอัตราค่าไฟที่เป็นอัตรา ที โอ ยู เนี่ยนะครับ ช่วงที่ค่าไฟแพงอ่ะมันก็จะเป็นช่วงเก้าโมงเช้านะครับจนถึงสี่ทุ่มนะครับ ช่วงเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราใช้ไฟกันเยอะๆใช่ไหม การไฟฟ้าก็อยากจะให้เราแบบ เอ๊ะเราเคยคุยเรื่องนี้ไปยังวะ ที่ว่า เอ่อลักษณะของ load profile ที่การไฟฟ้าต้องการมากที่สุดคือโหลดแบนๆใช่ไหมไม่มีไม่มี peak ไม่มีอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าถ้าโหลด
เคยคุยเคยคุยแล้วครับอาจารย์
เออใช่ไหม คือถ้าเกิดในอุดมคติเลยเราอยากได้โหลดแบบแนวเรียบไปเลยใช่ไหมเพราะว่าการไฟฟ้าก็จะได้เดิน โรงไฟฟ้าแบบรู้จำนวนแน่นอนนะครับแต่ว่า คือโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหม โหลดมันก็จะมีจังหวะแบบ พีคช่วงกลางวันน่ะก็เราทำงานทำหากินกันช่วงกลางวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงกลางวันมันก็จะมีโหลดสูงสุด แล้วช่วงกลางคืนมันก็จะเรียบๆใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าก็ฉันอยากได้โหลดเรียบๆอ่ะ ฉันก็พยายามจะทำให้ตอนกลางวันอ่ะมีค่าไฟแพงๆเราก็จะได้หนีไปใช้ไฟตอนกลางคืนกันนะครับ นึกออกไหมแล้วโหลดคือแทนที่โหลดมันจะแบบเดินมาช่วงกลางคืนใช่ไหมแล้วก็พีคกลางวัน แล้วก็ลดลงไปตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาอยากจะให้ไอ้ peak ตรงกลางวันตรงนี้นะครับ มันเตี้ยที่สุดแล้วก็ไปงอกตอนกลางคืน นึกออกไหม โหลดมันก็จะได้เข้าใกล้อุดมคติแบบที่โรงไฟฟ้าต้องการนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นอาคารก็ทำงานยากหน่อย ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยมันยังพอเป็นไปได้นะครับ ช่วงที่ เศรษฐกิจมันแย่ คือเศรษฐกิจมันแย่ก่อนโควิดมันนานมากแล้วนะ เอ่ออย่างเช่นโรงเหล็กอะแต่เดิมที่เขาอาจจะเดินกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ เขาไม่มีออเดอร์มากพอเนี่ยโรงเหล็กเขาหนีไปเดินกลางคืนกันหมดเลย คือเดินหลังสี่ทุ่มอะ จนถึงเก้าโมงเช้านะครับ เพราะว่าช่วงหลังสี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้าอ่ะ ค่าไฟมันถูกกว่าตอนกลางวันเยอะมากนะครับ เขาก็เลยบอกว่าไหนๆออเดอร์มันก็หายไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย ไม่เดินโรงงานตอนกลางวันแล้วกูไปเดินกลางคืนเลยนะครับ มีแต่กะกลางคืนอย่างเดียวนะครับ เพื่อที่จะไปกิน เพื่อที่จะไปกินค่าไฟถูกๆตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แต่อาอาคารมันทำลำบาก มันก็จะมี concept อะไรแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ ก็คือ thermal storage ก็คือ เอ่อ สมมุติเราเดิน chiller นะครับ ปกติเราจะเดิน chiller เฉพาะกลางวันใช่ไหมเช่น สมมุติเอาเอาเลขง่ายๆนะ กลางวันอาจจะเดิน ห้าร้อย ตันสมมุตินะครับ ส่วนตอนกลางคืนก็เดินศูนย์ตันเลยนึกออกไหมกลางวันสมมุติเป็นศูนย์การค้าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะเดินเดิน chiller ห้าร้อย ตันนะครับ เรามีคนมาช้อปปิ้งแค่ช่วงกลางวันนะ ซึ่งพอเราเดิน chiller กลางวันเราก็โดนตอนค่าไฟแพงใช่ไหม เราก็เอาใหม่ครับ สมมุติเราเปลี่ยนใหม่ เราเดิน chiller กลางวันแค่ สมมุติเดินครึ่งหนึ่งสมมุติสองร้อยห้าสิบตัน แล้วกลางคืนที่เราไม่ไม่เดิน chiller เลยอ่ะเราก็เดินสองร้อยห้าสิบตันเหมือนกัน นะครับ แล้วเราก็กลางคืนเนี่ยเราเดินแล้วเราทำไอ้นี่ไว้ครับ เราทำน้ำแข็งเอาไว้นะจะทำน้ำแข็ง หรือทำน้ำเย็นเก็บเอาไว้นะครับ โดยส่วนใหญ่ตรงนี้มันก็จะไม่ใช่น้ำเพียวๆหรอกก็ใช้พวกน้ำเกลืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าจุดเยือกแข็งมันจะได้ต่ำกว่าศูนย์นะ เราจะได้เก็บความเย็นตอน เราจะได้เก็บความเย็น ให้ต่ำกว่าศูนย์ได้โดยที่น้ำมันไม่แข็งซะก่อน แล้วก็เราสามารถ ปั๊มเอาน้ำเกลือเย็นๆนั้นน่ะ มาใช้ ตอนกลางวันร่วมกับการเดิน chiller ได้ อันนี้ get ไหมเนี่ย ต้องวาดรูปให้ดูไหม get ไหม วาดรูปให้ดูนิดหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมไปแชร์ใน iPad แทนดีกว่า จะได้เห็นภาพแล้วก็จำภาพนี้ไว้ในหัวนะครับ อ่าเห็นหน้าจอแล้วนะครับ คือลักษณะของเรานี่นะ สมมุตินะแบบที่ โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนสีก่อน สมมุติว่าโหลดเดิมของเรานะครับ เราอาจจะเดินแบบ เอาตัดตรงไหนดีอะตัดตรงเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนี่แหละเอาเลขจำง่ายๆนี่แหละ เราอาจจะแบบเดิมเราเดินศูนย์เลยเนาะแล้วก็กลางวันเรามาเดิน chiller อย่างนี้ใช่ไหม ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะแบบห้าร้อยตันเนาะ แต่ว่า พอเป็นแบบที่เราเอา thermal storage มาช่วยเนี่ย ลักษณะการเดินของเรามันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อืมอันนี้มันกี่ชั่วโมงเนี่ยเก้าถึงยี่สิบสองเนี่ย กี่ชั่วโมงอะ เก้าสิบสามใช่ไหม สิบสามสิบสาม เอาเอาเลขแบบลงตัวดีกว่า
สิบสามครับอาจารย์
เลขแบบลงตัวดีกว่า สิบโมงเช้าถึงสิบโมงเย็นเลยอะนะอันนี้เลขลงตัวดีกว่ามันจะได้แบบคำนวณได้อะกลางวันนะครับเดิน chiller ตั้งแต่สิบโมงเช้ายันสี่ทุ่มนะสิบสองชั่วโมงเดินที่ห้าร้อยตันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีระบบ thermal storage เราอาจจะเดินแบบนี้ เราอาจจะเดินแค่สองร้อยห้าสิบตันนะครับ แล้วเดินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ สังเกตว่าพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้กับพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้จริงๆมันเท่าเดิมแหละนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณเป็นพลังงานจริงๆมันพลังงานเท่าเดิมนี่แหละแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์คือ สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์คือตรงนี้นะครับ ตรง เราจะได้ประโยชน์ตรง เราจะได้ประโยชน์ตรงนี้ เนาะ ถูกไหมตรงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราเดินค่าไฟถูกใช่ไหมครับคือช่วงกลางคืนนะสี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้าเราจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงที่แรงเงาสีเหลืองนี่คือการที่เราทำน้ำแข็งน้ำเย็นเก็บไว้อะนะครับส่วนโหลดจริงๆนะ อุ้ย โหลดจริงๆนะครับโหลดจริงๆยังไงมันก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่นะคือโหลดจริงๆอ่ะมันยังคงเป็นทรงนี้อยู่นะ มันยังคงเป็นเป็นห้าร้อยตันอยู่นะครับแต่ว่า ไอ้ช่วงนี้ครับช่วงที่เราเดินน้ำเย็นน้ำแข็งเก็บเอาไว้เนี่ย มันจะมาใช้ตอนกลางวันด้วยก็คือตรงนี้เราก็เอามาเติมตอนกลางวันตรงนี้เราก็เอามาเติมตอนกลางวัน นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นกลางวันเราจะเดิน chiller แค่สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าอีกสองร้อยห้าสิบเนี่ยคือเราไปเอาน้ำเย็นน้ำแข็งที่เราเดินเก็บไว้ตอนกลางคืนที่ค่าไฟถูกอะเอามาเสริม โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นมาตรการตระกูลนี้มันก็จะเป็นมาตรการที่เรียกว่า ไม่ประหยัดพลังงานนะครับแต่ว่า ประหยัดค่าไฟโอเคไหม นี้พอเห็นภาพนะครับ ถัดไป จะเป็นมาตรการที่ เรียกว่าเป็น demand control ventilation นะครับ ก็คือการจ่าย เอ่อ ventilation air หรือว่าอากาศระบายเนี่ย ให้มัน เหมาะสมกับจำนวนคนที่มีอยู่ใน พื้นที่ปรับอากาศจริงๆนะครับ จะอธิบายมาตรการนี้เนี่ยเราจะต้องนึกภาพนี้เอาไว้ครับ เออยังจำภาพนี้ได้ไหมเนี่ย เออเดี๋ยวนะ ที่เราเคยบอกว่าเวลาเราพูดถึง มาตรการ ที่เกี่ยวข้องกับระบบปรับอากาศให้เรานึกถึงภาพนี้เอาไว้นะครับ ใช่ไหมที่ว่าอันนี้เป็นตึกเราใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ เอ เอช ยู หรือว่า เอฟ ซี ยู ของเราใช่ไหม เราก็จะมี ventilation air หรือว่า outdoor air ใช่ไหมครับ จ่ายเข้ามานะครับ มาเจอกับ recirculate air นะครับ ที่กลับมาจากห้องเราใช่ไหมวิ่งมาตามเส้นนี้นะครับ แล้วก็วิ่งวนกลับมาผสมกันเนาะ รวมกันเนี่ยก็ไปวิ่งผ่านเครื่องทำความเย็นนะครับ พวก เอ เอช ยู ทั้งหลาย แล้วก็จะออกมาเป็น supply air ที่เราจ่ายเข้าห้องนะครับ supply air จ่ายเข้าห้องปุ๊บก็มารับโหลดรับอะไรในนี้ กลายเป็น room air กลายเป็น return air ก็วิ่งกลับไปนะครับ recirculate ใหม่ บางส่วนก็จะต้อง exhaust ทิ้งไป นะครับ ให้นึกถึงรูปนี้เข้าไว้ ตอนนี้เรากำลังดูตรงนี้อยู่เนาะ คือตัวนี้ มันเป็นอัตราการระบายอากาศนะครับ มันเป็น ventilation air ที่เราอ่ะ จะต้องประเมินตาม มาตรฐานนะครับ อย่างอันที่เรามักจะอ้างอิงกันบ่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็น ASHRAE Standard หกสิบสอง นะครับ ถ้า ใน standard นี้มันก็จะบอกว่า บอกว่า เราอ่ะต้องเติมอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ย กี่ ซี เอฟ เอ็ม ต่อคนนะครับ กับ กี่ ซี เอฟ เอ็ม ต่อตารางเมตรนะครับ มาตรฐานมันก็จะเป็นตารางให้เราเปิดได้ครับว่า พื้นที่ที่เป็นห้องเรียน เป็นห้องแลบ เป็นห้องครัวห้องน้ำ หรือว่าจะเป็นห้องประชุมห้องสำนักงานอะไรแบบนี้นะครับ ในแต่ละพื้นที่เนี่ย มันจะต้องระบายอากาศกี่ ซี เอฟ เอ็ม ต่อคน บวกกับกี่ ซี เอฟ เอ็ม ต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็รวมกันกลายเป็น อัตราการระบายอากาศที่เราต้องเติมเข้ามาตรงนี้นะครับ ทีนี้นึกภาพศูนย์การค้าอีกก็ได้ ช่วงกลางวันน่ะ ของวันธรรมดาอย่างเงี้ยคนมันอาจจะน้อยใช่ไหม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์คนมันอาจจะเยอะใช่ไหมครับ เอ่อแต่ว่าตอนที่เราตั้งตัวนี้ครับ ตอนที่เราตั้ง ventilation air ตรงนี้ เราก็ เวลาเราคำนวณตอนออกแบบอะเราก็ต้องคำนวณตามไอ้นี่ใช่ไหมตามจังหวะที่มีคนเข้ามาใช้งานสูงสุดใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็จะจ่าย ventilation air เข้ามาเท่ากับเท่านั้นแหละ เท่ากับที่ว่ารองรับจำนวนคนสูงสุดได้อะนะครับ แต่ทีนี้พอเป็นวัน ธรรมดาช่วงกลางวันที่คนมาน้อยๆอ่ะบางทีอาจจะน้อยถึงระดับแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้อะ แต่ว่าถ้าเราจ่าย ventilation air เข้ามาเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เท่ากับว่าเราเอาอากาศร้อนชื้นเข้ามาใช่ไหมครับ มันก็เป็นภาระ ปรับอากาศโดยใช่เหตุอะมันก็เปลืองพลังงานโดยใช่เหตุอะนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีคนน้อยๆอ่ะเขาก็เลยเอาสิ่งนี้มาช่วยนะครับ เขาก็จะเอาพวก ตัวตรวจจับตัวตรวจวัดอืม คาร์บอนไดออกไซด์มาใช้เห็นคำนี้เนาะ นะเขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบ ซี โอ ทู sensor อะไรแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็มาจับว่า ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในพื้นที่ปรับอากาศเรามันสูงหรือต่ำใช่ไหม ถ้าเกิดมันสูง ก็แปลว่ามีคนเยอะอยู่ มันก็จะจ่าย ventilation เข้ามาแบบ เต็มที่นะครับ แต่พอในจังหวะที่ว่าเป็นกลางวันของวันธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วมีคนน้อยนะครับ มีคนมาเดินห้างน้อย มันก็จะตรวจจับตัว ซี โอ ทู เนี่ยได้น้อยใช่ไหม มันก็จะไปสั่ง ตัว ระบบ จ่าย ventilation air บอกว่า เอ้ยมึงหลีได้เว้ย นะครับ มันก็จะไปสั่ง ตรง ไอ้พัดลมที่เป็นชุด ventilation air เนี่ยให้ลด flow ลงนะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำให้มันประหยัดพลังงานขึ้นไปอีกเนี่ย ไอ้ตรงชุดเติมอากาศภายนอกอะ่ะเราก็ติด วี เอส ดี ซะนะครับ แล้วก็มาลิงก์กับตัว ซี โอ ทู sensor ตัวนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นเวลามันลด อากาศจ่ายมันก็ มันก็จะไปใช้วิธีลดรอบอินเวอร์เตอร์เอา เราก็จะได้สองต่อใช่ไหม อากาศร้อนชื้นที่เข้ามาน้อยลง มันก็ไปประหยัดพลังงานที่แอร์ แถมพัดลมเติมอากาศ ventilation เนี่ยก็ลดลงเป็นกำลังสามด้วยนึกออกไหมกำลังก็ลดลงเป็นกำลังสามด้วย นะครับ พอได้ไอเดียเนาะอันนี้นะครับ